เด็กมันมีปัญหา
อืม
มีปัญหาต้องเจอผม
สงสัยพี่น่า ใช่
พูดอะไรจน
เอ็มโฟ
เอาไปหมดเลยคุณป้า
นี่ก่อน เบิดเลยติ
อืมเอาไปหมดเลย
คุณ
เบอร์สี่แปดเอาออกน้ำดำ โอเคค่ะ
นั่นไงเจอตัวแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามตรง
พี่น้ำมันไทยเอ็มโฟครับ
เจอตัวแล้วฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม ที่เบอร์สองระวังด้วย
ไปพี่ ปิดล้อมมาเลย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
Help!
อืมไม่ตายวะ
พี่บอยเราโดนจะได้
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตายเลยนี่หว่า
อืม ตายเลยตายเลย มันแม่นมันแม่น
ถามศพเอ้า ชุบยังชุบพี่
จุบเลยจุบเลยเด้อ
จบแล้ว
ไอ้ฝั่งนี้ซ้ำศพอยู่
จุบ
<laughs> เฮ้ยข้างหลังยิงคนยิงวะ
เราจุบไม่ต้องห่วงคุณเลย โน่ผมไม่ทันได้เล่นเลยอย่างว่า พวกหายนี่มันลมยิงได้แล้ว เมื่อความจริงนั้นปรากฏ บาดเดียว
ว่าแต่พี่ได้ยิงมันหรือยังอะ เหมือนพี่บอกพี่ไม่ได้พี่พี่
แก
ยิงใคร
พี่ไม่ได้ยิงพี่จะเลิกเล่นไม่ใช่เหรอ
Help!
มีอีก
Watch out!
เออ
Watch out!
พี่บอย
Watch out!
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายตายเดี๋ยวจึกดึงพี่บอยมาก่อน ย้ำตายก่อนพี่ ไหนพี่บอยเดี๋ยว
อ่าพี่วิได้ยิงแล้ว
อ้าว
จะยิงแต่ยิงช่วยใครใครยิงก่อน
<laughs>
Thank you.
<sighs> ใครยิงก่อนพี่วะ
ผมนี่เมื่อกี้ ผมผมผม จะกบรำพี่น้ำ
โอเคเลย กำลังหาอยู่
เราได้อะ น่าจะให้พี่บอยซ้อมก่อนเมื่อกี้ อ๋อ หมานี่ก็มานอนอยู่โอ้ยกูแม่ง ตกใจแบบมันสะบัดหูใส่ตีนพี่
อ๋อ
มามาผม มันนอนตอนไหนไม่รู้ เฮ้ยสัตว์ มึงจำไว้นะ
ตรง
อ้าว
กูจะฆ่ามึง
ไหนพี่พี่ ไอ้ตรงไหน
มันอยู่บน หลังคา
Watch out!
จำไว้นะกูจะฆ่ามึง พี่บอย จะฆ่ามึง
ไม่ได้แอมกูหรอก
มันอยู่ตรงไหนวะ
มาครับพี่บอยมาครับ อยู่บนหลังคาพี่บนหลังคาบ้านเลยพี่
อ่า
มันลงแล้วมันลง แล้ว
ลงมาแล้ว
Watch out!
มันจะเป็น
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไกลแล้วพี่น้ำเดี๋ยวผมวิ่งกลับหลัง เลยนะเข้าห้องนู้นก่อนไปไป
Thank you.
นอกไหมนอกไหมอย่ามันตายก่อน
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับ สวัสดีครับ
<laughs>
เป็นไงล่ะ <laughs> ผมมาเยอะนะ นะ เอ็ม โฟร์ อัพไอโดมปะเนี่ยนะไอโดมน้องผมหรือเปล่านะใช่โดมปะเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล ลืมมากับใคร
เพื่อนอยู่ไหนครับ
ลืมมากับใคร
เพื่อนอยู่ไหนครับ
อยู่ไหน
นี่เนี่ยอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวเนี่ยผมอัด อัดตัวดำมันก่อน ปั๊ม
อัดอัดเลยพี่อัดเลยอัดตูดดำอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อัดตูดดำอ่ะเอาเลยเอาเลย
จื้อเออจุ๊บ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 โอ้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  my god โอ้ my god my god โอ้ my god
เอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามา
โอ้ my god
อัดเลยอัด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 เลยอัด
เออลื่นลื่น จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ย
กลัวกลัว
ทำอะไรกัน
กลัว
เออ
ทำอะไรกัน
พี่ละซิ่งจะอัดตูดดำนะ
อืม
ตัวดำตัวดำตัวดำ
ยอดเลย
มันยิงผมเมื่อกี้พี่ มันยิงไม่
<laughs>
ไม่มีอะไรเล่นกันแล้วใช่ไหมน่ะ
เลี้ยงเลย อืมมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ฝั่งไหนวะ มันยิงผมมาฝั่งไหนเนี่ย
ไม่ไม่ ฝั่งนี้พี่
Watch out!
เดี๋ยวพี่พี่พี่เดี๋ยว
Help!
โอ้โหอีเหี้ยเอ้ยกูยิงทำไมมึงไม่ตายวะ ข้างข้างกำแพงข้างกำแพง
โอเค
ข้างกำแพงเนี่ย
Marked a location.
โอ
โอ้โหอี้สัตว์ อืมสมน้ำหน้ามึง
มาพี่บอยมา
มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว มีสอง มีสองตัว มีสองตัว
มันอยู่ข้างกำแพงอะพี่
ตอนนี้มันอยู่ต้นไม้ไอตัวข้างกำแพงมันโอ้มันชุบกันได้แล้วนะนะ
มันมาแล้วพี่
ยังยัง
มันชุบกันอยู่ มันชุบกันอยู่ โสม
สามศพ
ชุบพี่ก่อน
สามศพ
ชุบพี่ก่อน ชุบพี่ก่อน ชุบพี่ก่อน
พี่ก่อน
I'm recalling a teammate.
น้องรับตัวรับตีโล
พี่ก่อน
พี่ก่อน
เมโตมา
ชุบพี่ก่อนน่ะพอดีชุบพี่ก็คนมาลงคิวเลยนะ
Thanks.
หามเลยกูไม่ต้องได้ยิงแล้ววันเนี้ย
อือฮึ
อย่าเก็บของพี่ อย่าเก็บของพี่
ไอผมไม่ได้เก็บเลยพี่อ๋อ
ของไหนของพี่เหรอ
พี่เราซิ่งเหรอ
อ๋อผมไม่ผมเอาตาเตโลผมหาตาเตโลนี่เมื่อกี้ไม่ได้เอาอะไร
ผมว่าตั้งแต่โลก
เออว่าแต่ ผมก็หาโล่อยู่นะผมไม่มีเลยอ่ะโอ้มีตังค์เยอะขนาดนี้ต้องไปซื้อแล้วล่ะไปซื้อดีกว่า
เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งมีคนดู
โอ้โหยิงทะลุต้นไม้
เบอร์โทรค่ะ
เก้าแปด
เอา
ศูนย์สามสอง
Watch out!
แปดเก้าเก้า
ทำไมวะลากไม่ค่อยลง
ขึ้นมาดิ
อยู่นี่ นะพี่
Watch out!
โอเคพี่เดี๋ยวผมไป
ยี่สิบยี่สิบสี่สิบแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งวอย่าลืมเซ็นชื่อด้านหลังด้วยนะคะ
มันลงมากไปตรงไหนพี่ว่า
อ๋อผมเจอแล้วพี่มันส่องพี่อยู่
Help!
ที่อยู่รถบ้านนครทะเบียน
พี่สักคำเลยพี่น้ำสักคำมันเลย
ว่าอะไรวะ อย่าตกลงมึงจะให้เขาไปทางไหนกันนะ
พี่บอย บนเล็กมา
น้องเหี้ย ไปบวก
เอาไม่หลัง
ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรดึงดึงเสาได้พี่พี่วิดึงเสาไว้พี่ พี่วิ่งลงไปเสาก่อน
จ้ะ
โอเคพี่โอเคพี่
I'm
จะไปดึง
ดึง
recalling a
ให้จ้ะ
เลยดึงเลย
teammate.
เอา
มันดึงได้ดึงได้
ก็นี่ไงเบอร์สองดึงอยู่นี่ไง มันอยู่ใสอะ
Thanks.
มันอยู่ใส มันอยู่ข้างบนเหรอ โอ้ยแมงเข้า อ๋อโอ้ โอ้แมงทำไมมันเยอะจังวะ โอ้เต็มเลย
โอ้โห เรียบร้อย สองตัวพี่มันกำลังมา พี่เบอร์สอง
ใคร
อยู่ไหน
ข้างหลังผมมันกำลังจะมา
Help!
โดนข้างบนอีก
อยู่ตรงไหน โอ้ยที่ชุบไม่มีแล้วนี่หว่า
ชุบไม่ได้แล้วโดนข้างบนยิง
น่าจะ น่าจะหมดเวลาแล้ว
โดนข้างบนยิงหลังอ่ะ เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
Help!
มันอยู่ไหนวะ ไอ้ควยถอกเอ้ยมึงอยู่ไหนอ่ะมึงแอบอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย มันอยู่ไหนอ่ะโอ้ยไอ้สัตว์ แอบเป็นอะไรเลยไอ้เหี้ย มันแอบอยู่ตรงนี้เอง
อืมตรงสโมกพอดีเลย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงสโมกข้างหน้าเนี่ย
Marked a location.
ตรงตรงสโมกเนี่ยตรงข้างห้องน้ำเนี่ย
Marked a location.
กูก่อนกูก่อน
เราจริงยิงมันยิงมันมันนอนยิงด้วยนะมันนอนยิงด้วยนะคานไปกระดึบกระดึบไปในข้าง หน้าเนี่ยข้างหน้า
This way to the play zone.
การ
เนี่ย
This way to the play zone.
กันได้กันได้
มันคานกระดึบกระดึบไปหาเบอร์หนึ่งอ่ะ
ข้างหน้าพี่เลยแหละพี่
ไอ้สัตว์ เออมันคานไปกระดึบกระดึบขึ้นมาอยู่นะข้างหน้าเลยนะข้างหน้า
มันจะคานเข้า
ตรงต้นไม้
เออนั่นแหละฝั่งนั้นน่ะ
วง
อะตรงต้นไม้เนินเนินต้นไม้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นน่ะนั่นน่ะ สองตัว มันมีสองตัวสองฝั่งพอดี
ระเบิด ระเบิดขวดพี่ระเบิดขวด ระเบิดขวด
ถอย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 
อืม
ตายระเบิดขวด
สัตว์